อาจารย์ยังกล้าพูดทั้งหมดเลยทำไมคุณไม่กล้าพูดทั้งหมดล่ะเรื่องพระรับเงินรับทองอาจารย์ยังกล้าพูดทำไมคุณไม่พูดอ่ะ รับกันทั้งประเทศเรื่องเงินเดือนทำไมไม่พูดอ่ะ นั่นน่ะตัวทำลายพระเลย กิจนิมนต์เนี่ยวัดม่วงเนี้ยเป็นหมื่นทำไมไม่พูดอ่ะ เงียบกันทำไมอ่ะพระรับเงินรับทองงานละ15,000งาน50,000จ้ะนะ สะสมกันจะมีทองคำติดตัวติดกุฏิกันนะ เนี่ยแล้วเร็วๆนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องทองคำมาอีกก็ได้นะ เร็วๆเนี้ยวัดดังเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยพระดังอ่ะออกทรงออกสื่อเนี่ย กูก็รอลุ้นอยู่ว่าใครเนี่ย กูรอเลยหลวงตาสินทรัพย์บอกกูว่าเฮ้ยมึงอย่าเหมารวมแครอททั้งหมดนะ เพราะกูก็แครอทนะ หลวงตาสินทรัพย์บอกกูมาเนี่ย หลวงตาไม่ต้องกังวลนะผมไม่เหมารวมแน่นอนจะด่าเฉพาะไอ้พวกปลัดชีปราชิกพวกนี้นี่ ไม่ได้ด่าพระแน่นอนไม่ต้องกังวล ไม่เหมาว่าอาจารย์ไม่เคยพูดว่าแครอทนะ อาจารย์ไม่เคยด่าพระว่าแครอท เพราะถ้าพูดว่าแครอทมันดูปามาพระไปนิดนึงอาจารย์เลยไม่เคยพูด แล้วอาจารย์ไม่เหมา อาจารย์ด่าเฉพาะพระชั่วพระเลวพระอลัชชีพระดีจะด่าได้ไงอาจารย์เยินยอนสรรเสริญเชิดชูต่อพระดีๆตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องทำอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์พวกพ้องของตนเองอยู่ในหมู่คณะตัวเองตัวเองไม่กล้าพูด เพราะตัวเองมีผลประโยชน์จบมาจากที่ที่เดียวกันก็เลยไม่กล้าแตะไม่กล้าพูดในที่ที่นั้น ตลกมากเลย หนักหนาสาหัสที่สุดคือพระไปสอนปริญญาตรีอย่างเงี้ย พระไปสอนปริญญาโทพระไปสอนปริญญาเอกอย่างเงี้ยเซ็นอนุมัติให้นักศึกษาเรียนจบอย่างเงี้ย โอ้โหมันตลกมากเลยนั่นน่ะทำมาหาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงตัวเองโดยเฉพาะเลย มาเลี้ยงชัดๆเลยนะได้เงินเดือนชัดเจนจากมหาวิทยาลัย แล้วจะบอกว่าตัวเองไม่ทำมาหาเลี้ยงชีวิตได้ยังไง มันทำมาหาเลี้ยงชีวิตแบบนั้นได้ด้วยเหรอพระน่ะ ไปรับเงินเดือนจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งได้ด้วยเหรอพระรับเงินเดือนได้เหรอนี่เมื่อพระรับเงินรับทองมันผิดไปหมดเห็นไหมน่ะ มันผิดตั้งแต่ต้นแต่บอกไม่ผิดทีนี้ไม่เห็นกล้าพูดกันกล้าไหมบอกพระไม่ต้องรับเงินรับทองกล้ามาพูดกันไหมไม่เห็นมีใครพูดเลยสักคนนี้ผู้ที่ด่าอาจารย์ ไม่เห็นมีใครพูดเลย ว่าพระห้ามรับเงินรับทองพระวินัยบัญญัติว่าทีนี้เอาธรรมวินัยไปทิ้งไว้ไหนกันนะ นี่ไงคนมันไม่ซื่อตรงต่อธรรมมันก็พูดเฉพาะในสิ่งที่มันพูดที่มันทำได้ไอ้สิ่งที่มันทำไม่ได้มันก็เงียบ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะไรก็แล้วแต่เราต้องซื่อตรงต่อธรรม ต้องยอมพูดตามความเป็นจริงต้องยึดตามความเป็นจริง อาจารย์ไม่กลัวใครเพราะอะไรเพราะอาจารย์พูดความจริงถ้าอาจารย์พูดไม่จริงสิจะกลัว แต่อาจารย์พูดทุกอย่างเป็นความจริงทั้งหมดจึงไม่เคยกลัวต่อสิ่งใดและไม่เคยกลัวใคร ไม่มีที่จะกลัวไม่กลัวใครหน้าไหนก็ไม่กลัวจะใหญ่โตล้นฟ้าคับประเทศขนาดไหนกูไม่กลัวเต็มที่ก็แค่ละแค่ตาย ตายกูก็เกิดก็แค่นั้นเองแต่กูรอดไงประเด็น กูตายตรงไหนตัวกูเกิดกูเกิดยังกูก็รอดไม่ไปทุกขติแน่นอนกูมั่นใจ เพราะนั้นกูไม่กลัวอยู่แล้วใครจะเป็นจะตายจะตายจะลงนรกลงเหวก็ลงไปแต่กูไม่ลงใครอยากจะลงก็ลง ไปกันเถอะใครอยากจะทำอะไรก็ทำทำตัวเองให้มั่นใจก็แล้วกันว่าตัวเองจะรอด เอาให้ตัวเองมั่นใจก่อนที่จะไปด่าทอต่อว่าชาวบ้านเขาก่อนที่จะไปตำหนิติติงคนอื่นเขาก่อนที่จะไปค่อนแขวะชาวบ้านเขาเอาให้มั่นใจว่าตัวเองรอด ถ้าไม่รอดถ้าไม่มั่นใจก็อย่าคิดว่าตัวเองจะรอด เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติเยอะๆมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตเยอะๆ ถ้าเรายังไม่มั่นใจในทุกขติวินิบาตสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตอย่าไปวุ่นวายกับใครเขา ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยให้สัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรม สุดท้ายแล้วเราไปอาฆาตพยาบาทมาร้ายเบียดเบียนคนอื่นมันจะสร้างวิบากกรรมไม่จบไม่สิ้นสุดท้ายก็ต้องรับผลของการกระทำต่อไป